โอ้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วขอเชิญพี่ตุ้ยเกียรติกมลล่าทา สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ตุ้ยสวัสดีครับ
ขอเชิญคุณอาร์ตพสุและคุณโดนัทมนัสนันด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาน้องตุ้ยมานี่เลยดีกว่า
นี่
ครบเลย
ฝั่ง AF ฝั่ง AF
เป็นไงคะครอบครัวละครเรา
วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอคุณตุ้ยเกียรติกมลล่านกกระทานะครับ
เดี๋ยวผมขอแทงหมักลุกก่อนแล้วกันพี่
เป็นไงการร้องเพลงของครอบครัวละครเรา
ใช้ได้นะพี่
นี่ร้องเพราะมากโดนัทร้องดีมาก
ค่ะ
วันนี้ขนาดออมเสียงนะเป็นไงครับโดนัทครับ
เสียงหวานมากอ่ะ
ตุ้ยสอนค่ะเวลาถ่ายละคร
แล้วจริงๆจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือสตาร์คอนเสิร์ตของครอบครัวละครเราทั้งหมดเพราะว่านัทก็มีละครกับช่อง3
ใช่
ไม่มีครับ
ต่อไปไงต่อไป
ต่อไปอะครับโอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาอีกบ่อยๆเลยครับ
ตุ้ยเกียรติกมลนี่มีไว้แล้วครับ
ครับ
มีหลายเรื่องด้วย
ป้าค่าสุดแซ่บเล่นกับโดนัทนะคะ
ส่วนอาร์ตตอนนี้อาร์ตกำลังมีละครจะเข้านี่ใช่ไหม
มีครับมีมณีแดนสวงครับแล้วก็มีถ่ายหงสวัสดิ์ลายเหนือเมฆ2แล้วก็เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเปิดอีกเรื่องหนึ่งฮะ
โอ้โหเยอะเยอะเลยเยอะเลยอ่ะตุ้ยครับ
ผมเพิ่งปิดไปครับขุนศึกครับ
โอ้โหจัดหนักเลยนี่เรื่องนี้
จัดหนักครับต้องพักร้อนก่อนนะ จัดหนักขนาดนี้ตอนนี้เป็นซ้อมบอลครับซ้อมบอล
นี่ใครอยากให้นัทเป็นพระเอกช่อง3ขอเสียงหน่อย โอ้โหต่อไป
ครับขอแค่ร้องเพลงประกอบละครก็จะดีใจตายแล้ว
นี่มีต่อไปต้องมีเพลงของนัทมาร้องก็เสียงดีขนาดนี้
พี่พูดแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเอาไปอ้างกับผู้บริหาร
พี่เห็นพี่เขาพูดอย่างนี้ทีไรนะ ไม่มีใครเคยได้ร้อง
นี่ไงละครของพี่จอนนี่ไงพี่จอนนี่ตอนนี้มีละครใช่ไหม
เปล่าตอนนี้ผมทำบอลอย่างเดียว
อ๋อทำบอล
ทำบอลครับตั้งแต่2 ทุ่มนี่เปิดโต๊ะยาวตลอดเลย
วันที่ 11 มีนาคมนะครับชาวหัวหินใครว่างก็ไปเจอกันที่
ราชมังคลากีฬาสถานครับที่หัวหมาก
ก็จะพบกับทีมไวท์ดากอน
และบลูดากอนนี่ทีมของผมทั้งนั้นเลยที่อยู่แถวนี้
มันเกี่ยวกับเพราะรักจึงจัดให้ไหมคะ
อยู่ทีมไหน
อยู่บลูครับอยู่บลู
อยู่บลูดากอนอยู่ทีมด้านนี้
ครับผมบลูครับ
นี่ทีมผมหมด
นี่เชียร์ลีดเดอร์ทีมผม
ใช่หรือเปล่าอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
แต่ทีมไวท์ดากอนผมนี่ประกอบไปด้วยเคนธีรเดชณเดชน์คูกิมิยะ
มั่ว
จริงๆมาริโอเมาเลอร์รอๆอยู่ฝั่งผมหมดอ่ะพวกหน้าตาโหดๆเนี่ยไปด้านนี้
เดี๋ยวไว้เจอกัน
เขาเป็นผู้จัดการทีม
เดี๋ยวไปเจอกันครับวันนี้ขอบคุณมากให้ทั้งสี่ท่านได้ฝากอะไรพี่น้องชาวหัวหินสักเล็กน้อยครับ
ให้สุภาพสตรีก่อน
โอเคคุณโดนัทก่อนเลย
ก็ฝากละครแล้วกันนะคะก็อยากให้ดูทุกเรื่องนะคะแต่ว่าดูเป็นพิเศษนะคะเดือนหน้าอย่าออกไปไหนนะคะมีโดนัทกับตุ้ยเล่นด้วยขุนศึกค่ะเป็นละครฟอร์มใหญ่มากนะตุ้ยของช่อง3ค่ะแล้วก็ เราถ่ายทำกันนานมากแล้วค่อนข้างแบบ
เลยฮะใหญ่อย่างนี้เลยฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ค่อนข้างแบบหนักนะคะ ก็เป็นความตั้งใจของพวกเรานะคะ ชาวทีวีซีนแล้วก็นักแสดงช่อง3ก็อยากให้ชมกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับโดนัทครับขอบคุณครับผมต่อไปครับ
หนุ่มหล่อหล่อ
สกัดดาวรุ่งเลย
ผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดนะครับที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับตอนนี้มี MV แล้วด้วยนะครับก็ฝากให้ทุกคนลงไปหาดูกันละกันครับและใครอยากคุยกันนะก็เข้าไปที่ Facebook หรือ Twitter ของนัทก็ได้ครับณัฐ ศักดาทรครับผม
ขอบคุณครับนะครับ
ศักดาทรนะครับ
พี่ตุ้ยบ้าง
ผมฝากฟุตบอล
โอ้โหสุดยอดจริงว่ะตุ้ยพูดได้กินใจหัวหินมาก
ยังครับยังไม่ได้เริ่มเลยนะฮะถ้าชาวหัวหินไปราชมังไม่ได้เปิดดูช่อง3วันที่11มีนา
ใช่ครับ
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
จะได้เห็นความเมามันครับได้เห็นพี่โบ๊ทเป็นนายทวารรักษา
นายทวาร
นายประตู
นายทวาร
ใช้คำว่านายทวารนั่นมันดูยังไงไม่รู้อะวันนี้มันกางเกงที่ใส่มันลักษณะมันต้องรักษาทวารมาอย่างแรงเลย
42 ปีช่อง3ครับสนุกแน่นอนครับ11 มีนานี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ตุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
พี่อาร์ตหน่อยครับ
ก็ฝากฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ 11 มีนานี้นะครับแล้วก็ฝากละครแล้วกันครับน่าจะได้ชมเร็วๆนี้นะครับมณีแดนสวงนะครับเล่นกับซาร่าเล็กซ์นะครับแล้วก็หงส์สะบัดลายแล้วก็เหนือเมฆครับของพี่นกฉัตรชัยครับ
มีไหม
พอแล้วครับพอแล้ว
เยอะจ้า
เยอะเลย
จริง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับทั้งสี่ท่านด้วยขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี่เป็นแค่ช่วงแรกของ Star Concert เท่านั้น
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
แต่วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณคนที่ทำให้เราได้มาเจอกันที่นี่นะครับขอบคุณครับ